ทีเด็ดตุงเดียว ทีมฟุตบอลทีมเต็งวันที่ แปด มกราคมนะครับ เข้ามาก็ฝากกด sub กดไลค์กดกระดิ่งกันด้วยทุกคนเป็นกำลังใจกัน ชอบทีมไหนลองเม้นบอกกันได้นะครับ ฝากทุกคนด้วยครบจบทุกความมัน แอท สอง สี่ พี วาย ดูขวาคลิปสนใจก็ฝากทุกคนด้วยนะครับ โอเคเดี๋ยวเรามาเริ่มเลย วันนี้ก็เลือกมา สอง ทีมนะ เน้นย้ำนะครับว่าทีมที่ผมเอามาก็ตามเหตุผลตามสถิตินะครับทุกคน ใช้ชอบก็ตามนั้นนะไม่มั่นใจก็เฉยๆไป เอาฝากกดไลค์กันด้วยนะ เออถ้าเกิดว่า อ่าพลิกล็อกผิดฟอร์มก็อีกเรื่องหนึ่งนะ คือเราก็ถ่ายตามเหตุผลสถิติเหมือนเดิมนะทุกคนก็ทราบอยู่แล้วดูสถิติด้วยกันฟังไปแล้วก็เอาไปดูเองก็ก็ทราบเนาะ อ่าแต่ว่าอยู่ที่คุณนะว่าคุณจะเลือกตามหรือเลือกสวน หรือจะเลือกเมินเฉยนะครับใครไม่ได้ชอบคอนเทนต์แนวนี้ก็ข้ามไป ใครชอบกดติดตามกดไลค์กันด้วยขอบคุณมากนะ โอเคเดี๋ยวเรามาเริ่มเลย วันนี้ เอามาสองคู่ เอาคู่แรกก่อนนะทุกคนพรีเมียร์ลีกแน่นอนนะครับ เป็นคู่นี้ อาร์เซนอลเจอกับ ลิเวอร์พูล เอ๊ะ คุ้นๆนะลิเวอร์พูลนี่ งามไส้สองเกมล่าสุดที่เราทายนะ ตอนนี้เราไม่สนใจนี่พี่ก็ชนะเอาชนะเอานะฮะ อ่ามาเดี๋ยวเดี๋ยวมามาดูนี้ดีกว่านะทุกคน <laughs> เนี่ยเดี๋ยวคุยเดี๋ยวเดี๋ยวจะเพลินนะ อ่าเข้าเรื่องเข้าเรื่องนะครับอาร์เซนอลเจอกับลิเวอร์พูล แน่นอนครับว่าเจอกันล่าสุดนะครับเล่นในบ้านอาร์เซนอลนะ เสมอ สองสอง อ่าอาร์เซนอลเจอลิเวอร์พูลล่าสุดนะครับ ก็ ช่วงประมาณ ต้นต้นฤดูกาลนะครับ เหมือนจะเป็นลูกยิงโซบอสไลน์ฟรีคิกนะ หนึ่งศูนย์ นะครับลิเวอร์พูลชนะอาร์เซนอล วันนี้อาร์เซนอลต้องเอาคืนใช่ไหม อาร์เซนอลมี quest ยิงหนึ่งได้ครึ่งกับ quest หนึ่งเอ้ย quest นี้มันเยอะไปเปล่านะ เออ quest หนึ่งจริงๆมันต้องแบบ ศูนย์จุดห้า กับ ยิงหนึ่งได้ครึ่งหรือเปล่านะแต่การมาแบบโหมายันหนึ่งนี่ผมว่ามันแปลกๆนะ เพราะปกติคู่นี้เจอกันเนี่ยมัน quest มันปอปอ ศูนย์จุดห้า เสมอ ถูกไหม ในยุคหลังนะเอายุคหลังนะ ในสิบเกมล่าสุดก็ไม่มีถึงหนึ่งเลยนะครับยิงหนึ่งได้ครึ่งก็ไม่มีเลยนะ แต่การมาแบบนี้เอ้ยแปลกๆกันนะ <laughs> อาร์เซนอลนะครับอาร์เซนอลฟอร์มช่วงหลังก็ชนะเรื่อยๆ แต่ไอที่ชนะเรื่อยๆเนี่ยคุณโดน quest รัวๆนะ ไม่รู้อาร์เซนอลเขาแบบว่า อะไรพวกนี้หรือเปล่านะทุกคนก็มันอาจจะพอเดากันได้เนาะ นี่คุณดูดิชนะเรื่อยๆเลยแต่คุณโดน quest รัวๆ หรือไม่ก็เสมอ มีชนะบ้างป่าปลายนะครับก็แปลกเกินไปว่าแล้วก็เกมที่ได้ quest เนี่ยดันเป็นเจอวิลล่า มันก็แม่งๆถูกไหม แม่งๆนะวิลล่าฟอร์มโคตรดีเลยนะยิงไป สี่หนึ่ง อาร์เซนอลนะครับในบ้านฤดูกาลนี้มีเสมอแมนซิตี้ แบบไม่น่าเชื่ออ่ะแต่ก็เสมอได้อ่ะฟอร์มตอนนี้ดีก็ไม่แปลกแล้วก็มีเสมอพาเลซนะครับในบอลถ้วยคาริงคัพนะครับหรือคาราบาวคัพ อ่ะฟอร์มหลังๆก็ดูดีนะครับดูดี มาดูกันที่ลิเวอร์พูลหน่อยดีกว่านะลิเวอร์พูลนี่นี่ ตอนนี้เราไม่ค่อยได้สนใจนะพี่ก็ชนะรัวๆทุกคนก็เห็นกันอยู่แล้วนะ แล้วก็พอแบบเฮ้ยลิเวอร์พูลฟอร์มดีเว้ย สักหน่อยดีกว่านะครับเจอลีดเก่งกว่าเยอะนะครับลีดต้องเดิน ทางมาเยือนลิเวอร์พูล เสมอนะครับเสมอแบบที่ไม่น่าเชื่อ แล้วก็เจอฟูลแลมนะครับฟูลแลมนี่ก็ ก็พอได้แต่ว่าเจอลิเวอร์พูลก็ลำบากทุกทีใช่ไหม ก็เสมอ สองสอง นะฮะ เนี่ย quest ศูนย์จุดห้า ดึงดูดมากเห็นไหม แล้วก็ลิเวอร์พูลเนี่ยเป็นทีมที่ไม่ค่อยมี ครึ่งทางนะ ส่วนใหญ่ก็คือไม่ได้เต็มก็จะโดนเต็ม อ่าลิเวอร์พูลเล่นนอกบ้านเป็นไงบ้างฤดูกาลนี้ ลิ้นพันกันบ้างขออภัยนะ ถ้าเอาช่วง เนี้ยนอกบ้าน แพ้ยากอ่ะถ้าเป็น quest รองนะแพ้ยาก แต่ถ้าเอาก่อนหน้านั้นอ่ะมีแมนซิตี้เจอเบรนท์ฟอร์ดเจอเชลซีกาลาตาซารายพาเลซพวกเนี้ย แพ้นะครับอ่ะแต่ว่ารวมๆอ่ะมันก็น่าเชียร์ถูกไหม อ่ะถามผมนะ มันดูห้าสิบห้าสิบ แต่ว่าคู่เนี้ยผมว่าน่าจะมีผลแพ้ชนะน่าจะเสมอยากดูจาก ดูจาก อ่าดูจากสกอร์นะดูจากสกอร์ของทั้งสองทีม แล้วก็ ลิเวอร์พูลล่าสุดชนะ อาร์เซนอลเนี่ยคือผมว่า เคยมีบทเรียนมาแล้วอะที่แบบว่านำแมนซิตี้ยาวๆไงแล้วสุดท้ายแบบคุณสะดุดแล้วคุณก็ ไม่ได้แชมป์ไงใช่ไหม เนี่ยตอนนี้ก็โดนแมนซิตี้จี้อยู่นะครับผมว่า ยังไงยังไงอาร์เซนอลก็ต้องห้ามพลาดนะครับ เกมรุกดีกว่าเกมรับดีกว่าเยอะนะครับโดนสิบสี่ลูกกับยี่สิบแปดลูกก็ถือว่าดีกว่าเยอะนะ ยิงสี่สิบกับยิงยิงสามสิบสองก็ถือว่าดีกว่านะ เอาวัดใจกันได้ทุกคนวัดใจกันได้เจ้าบ้านอาร์เซนอลครับผมยิงหนึ่งได้ครึ่งเดี๋ยวลองดูว่า ลิเวอร์พูลเนี่ยเขาจะปลดแอคหรือเปล่านะเออปลดล็อกหรือเปล่านะ เราตรงกันข้ามแล้วนะ <laughs> อาร์เซนอลอาร์เซนอลทำเหตุผลนะอาร์เซนอล เอาฝากไลค์กันเพิ่มด้วยนะครับอาทีมอีกทีมนึงนะครับ แน่นอนต้องเอาคู่นี้มานะเป็นสเปนคัพนะครับเป็นบอลถ้วยสเปน แอตเลติโกมาดริดนะครับเจอกับเรอัลมาดริดนะเป็น quest เป็น quest ปอปอแล้วก็เสมอ โดยแอตมาดริดเนี่ยอ้าวเจอเรอัลมาดริดล่าสุดก็ ห้าสอง นะครับชนะนะฮะ อ่าเล่นในบ้านล่าสุดสองเกมชนะ เอ๊ะแอตมาดริดนี่เคยคาบ้านเจอเรอัลมาดริดล่าสุดปีสองพันยี่สิบสองนะ โอ้แต่ว่าถ้าถ้าด้วยสถิตินี่คือไม่ค่อยคาบ้านเจอเจอเรอัลมาดริดไม่ค่อยคาบ้านนะครับ ปีนี้แอตมาดริดอาจจะไม่ได้แบบดูไร้เทียมทานอะไรมากนะ ก็มีบางช่วงที่สะดุดนะครับแต่ว่า ถ้าอ้างอิงแค่เจ้าบ้านเนี่ยคือตึงเปรี้ยนะครับเพราะว่า ฤดูกาลในทั้งฤดูกาลเนี่ยมีเสมอเอลเช่ต้นฤดูกาลที่เหลือเป็นชนะนะ อ่า แล้วก็แอตมาดริดเป็นทีมที่โดนคือชนะได้ เสมอได้แต่โดน quest บ่อยมาก อ่ะแต่ว่าถ้าเจ้าบ้านเนี่ย ก็ลุ้น quest ได้พอสมควรอยู่ อ่ะเดี๋ยวดูในบอลลีกสินะครับ อ่ะเดี๋ยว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 ดูบอลถ้วย บอลถ้วย บอลถ้วยหมายถึงว่าถ้วยสเปนครับเนี่ยแล้วก็ อ่าดิวิชั่นหนึ่งก็คือลาลิก้านะครับ ฟอร์มโอเคนะ ได้ quest ก็บ่อยอยู่อะแต่ส่วนใหญ่เป็น quest ต่อใช่ไหมวันนี้เป็น quest รอง เรอัลมาดริดนะครับ เรอัลมาดริดเนี่ยคุณดูสี่เกมชนะรวด แต่ชนะรวดที่ว่ามาเนี้ย เสมอ quest ไปสองครั้งนะ แล้วก็แพ้หนึ่งครั้งแล้วก็ชนะหนึ่งครั้งนะครับหมายถึง quest นะ quest นะ อ่ะคุณดูนอกบ้านนะครับโอ้โหนอกบ้านนี่เรอัลมาดริดนี่จัดให้แฟนแฟนบอลเลยนะ คือแพ้รัวๆนะครับหมายถึงแพ้ quest อะรัวๆนะฮะ เออคือถามว่ามีเสมอมันก็มีแหละนะครับถ้าเทียบกับเป็นทีมใหญ่ก็ถือว่าแพ้เยอะอยู่ แล้วก็เรอัลมาดริดเนี่ยคุณดูอ่ะช่วงแรกเนี่ยคือได้ quest นะ แต่หลังๆมานี่คืออิเละเขขะนะครับเสมอแพ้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 ชนะโอ้โหน้อยมาก เอาเป็นว่าใจกันได้ทุกคนว่าใจกันได้ ด้วยเหตุผลสถิตินะครับเรอัลมาดริดก็ ทุกคนก็ทราบนะว่าเวลาไปเล่นในบ้านแอตเลติโกมาดริด เจอแบบลูกตุกติกบ้างอะไรบ้างต่างๆนานา คือมันหงุดหงิดแล้วมันทำอะไรได้ยาก ส่วนแอตมาดริดเนี่ยคือคาบ้านเจอเรอัลมาดริดโคตรยาก quest รองด้วย แถมเล่นในบ้านฤดูกาลนี้ยังไม่เคยคาบ้านเอ้า แบบนี้ก็น่าสนใจสินะครับขนาด แมนซิตี้กับลิเวอร์พูลยัง ยังแบบเป็นแบบนั้นเลยอะ <laughs> อ่ะเราตามเหตุผลสถิติเลยนะวันนี้ แอตเลติโกมาดริดครับผม quest แหม quest เสมอก็ ก็เสียเวลาเกินไปนะเอาเป็น quest รองปอปอดีกว่านะครับเสมอก็มีครึ่งชนะก็มีเต็ม มีลุ้นทั้งชนะและเสมอ อ่ะทุกคนชอบอันไหนก็ ก็ ก็ตามนั้นนะครับถ้าไม่ชอบก็ เฉยๆอยากจะลองวัดใจก็ไม่ได้มีปัญหานะ อ่าอยากจะสวนอยากจะวัดใจก็ไม่มีปัญหานะ อ่าแล้วก็วันกันก่อนถ้าใครแบบมีกำไรนะครับก็ยินดีด้วยแล้วก็ก่อนจากกันไป ฝากกันอีกรอบนะ แอท สองสี่ พี วาย ครบจบทุกความมันก็ดูขวาคลิปนะครับ มีทีมที่คุณชอบไหม หากมีก็ลองเม้นบอกกันได้ โอเคขอบคุณมากทุกคนคนในช่องนี้ ใครกดไลค์กันวันนี้ลงทุนคืนนี้ขอให้มีกำไรให้ผมนะสวัสดีครับ